สวัสดีครับ KokkokNews ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ผมจะพามาดูความคืบหน้าที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลท่านได้ ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคภายในวัดนะครับ ว่าตอนนี้ ปรับปรุงไปถึงไหนแล้วมีความพร้อมแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนที่ เป็นที่กางเต็นท์เนี่ยที่เต็นท์ตัวเนี้ยนะครับ ก็ทางหลวงพ่อก็ได้ ถมดิน นะครับ ปรับพื้นที่ให้เรียบ เห็นไหมครับนี่ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านมาช่วยกันเกลี่ยดิน ให้เรียบเพื่อว่าจะได้เป็นที่จอดรถ ได้สะดวกในวันงานนะครับ แล้วก็เป็นที่จอดรถในอนาคตนะครับ ปรับดินยังไม่แน่นนะครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันเกลี่ยดิน เฮ็ดหยังครับนี่ลุง ทำอะไรกัน เมื่อนี่เฮ็ดหยังกันนี่เกลี่ยดินบ่
ดินนี่ดอก
เกลี่ยดินปั๊บ
แล้วล่ะนี่เกลี่ยเพื่อเพิ่นสิเอารถมา
แล้วก็เอารถมาบดบ่ครับบัดนี้
แม่นมันเดี๋ยว
เคลียร์เคลียร์
เกลี่ยดิน
นี่ครับ
มันเน้น
แต่มันโน่นนะบัดนี้
ครับ
ปรับไว้เป็นหม่องจอดรถบ่ครับ
แม่น
เออ
จอดรถนี่ล่ะ
ดีเลยบัดนี้เต็นท์นี่เอาไว้เฮ็ดหยังครับนี่
เต็นท์เดี๋ยวย้ายเข้าไปทางใน
อ๋ออันนี้เอาออกไว้ซื่อ
ว่าเพิ่นออกจากนี้
ๆอ๋อขยับออกจากนี้
เพิ่นเอาเข้าไปทางใน
อ๋อแล้วก็จะเอาเข้าไปด้านใน
ครับ
เอาไว้ต้อนรับโรงทานเนาะ
เออแม่น
ครับเอาไว้เฮ็ดโรงทาน อันนี้พ่อกำนันนะครับนี่
ครับ
พ่อกำนันมาช่วยทำงาน สวัสดีครับ เฮ็ดหยังครับพ่อกำนัน
โอ้สะดินออกจากต้นไม้แล้วครับเพราะว่ามันจะมาปรับเพราะมันรถชิดเข้าไม่ได้
อ๋อใช่
ครับครับ
อันนี้น้ำรอบต้นไม้นี่คือต้องใส่ค้นเคลียร์ออกก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับนี่พ่อกำนันก็มาช่วยนะครับ วันนี้ ปรับดินเกลี่ยดิน พื้นที่เราก็จะได้เรียบจอดรถก็จะได้สะดวกสบาย ห้องน้ำเป็นจังไดเนาะบัดเนี่ยห้องน้ำ
เสร็จแล้วครับ
แล้วแล้วบ่ครับ โอ้ไป
การได้แต่ยัง ท่านได้ถวายครับ
อ๋อยังบ่ทันได้ถวายยังบ่ทันได้เปิดงานแม่นบ่
ยังรอเจ้าภาพถวาย
อ๋อรอเจ้าภาพถวาย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน แล้วแล้วนะครับแล้ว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  อันนี้ก็ทำทุกหน้าที่นะครับนี่ <laughs> ทำทุกหน้าที่ขับรถ ก็ขับครับ วันนี้เขี่ยดินเนาะ
นี่เกียดิน
กวาดใบไม้ก็กวาดครับ <laughs>
ย่าง
เอาทุกอย่างครับ ได้บุญครับอยู่ที่วัดครับ ทำงานแล้วก็ได้บุญครับนี่เรามาดูทางนี้ห้องน้ำนะครับอันนี้รอ หลวงพ่อก็จะเอารถมาบดให้มันแน่นเนี่ยถนนเนี่ย รถเราก็จะได้มีที่ จอดสบายด้านหลังนถนนนี่แน่นก็ขับได้สบาย เนี่ยถ้าไม่มีฝนมาก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะครับคันนี้ เห็นว่าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ มาดูห้องน้ำกัน ลุงอำนาจก็นั่งอยู่นี่ มาดูห้องน้ำ สวัสดีครับลุงอำนาจ สวัสดีครับเป็นอย่างไรห้องน้ำ
เก็บงานเสร็จมื้อนี้แหละครับมันแล้วครับมื้อนี้
ห้องน้ำล่ะ เมื่อนี้นี่คือเสร็จสมบูรณ์เลยแม่นบ่
ครับสมบูรณ์สามารถเขาขี่เขาท่ายได้เลยมื้อแรง
ครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
นี่ดู
ถังนอกถังน้ำเรียบร้อยเขายาก
กระเบื้องก็ปูเรียบร้อยยาแนวเรียบร้อยใช่ไหมครับนี่
ครับ
เก็บตกนิดเดียว
เก็บตกนิดนึง
เก็บตกนิดเดียว
ตกนิดเดียว
โอ
ห้น้าใหญ่เสร็จแล้วค่ะ
ครับ หน้าใหญ่เสร็จแล้ว ห้องน้ำก็ติด
เข้าดูเลยครับ
ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ
เสร็จหมดแล้ว
ถังน้ำก็มีชักโครกก็มีเรียบร้อยครับ
น้ำไฟ
ใช้พร้อมใช้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับพร้อมใช้ได้แล้ว
รอถวายเหรอครับ
ยังไม่รู้ว่าท่านจะรอถวายหรือท่านจะให้ใช้เลย
อ๋อต้องรอก็รอคำสั่งจาก
คำสั่งก่อนจากพระอาจารย์
หลวงพ่อครับ ว่าจะยังไงรอถวายหรือว่า จะให้ใช้เลยเนาะเจ้าภาพเขาจะมาวันไหนครับ
ครับ เจ้าภาพมันหลายเจ้ามันไม่แน่เจ้า
อ๋อ
หลวงพ่ออาจจะให้ใส่เลยสินะ
อ๋อครับ
เพราะมันหลายอย่างซึ่งของหลวงพ่อนำ
ครับ
ร่วมสายนำร่วมกัน
ครับ
หลวงพ่อแล้ว
ก็รอฟังจากหลวงพ่อเนาะ นี่เสร็จทุกห้องแล้วนะครับ
ครับจะตุ๊กของ
นี่ถังนี่ก็มีญาติโยมนำมาถวาย
ถวายวัดเนี่ย
อ๋อถวายเมื่อวานนี้นะครับ
ครับเริ่มใส่ได้เลยสบายเราเอามาใส่เลยเขาเจ้าได้บุญน้ำเลย
ถัง ครับ ครับ ห้องน้ำมีจักห้องก่อนนะครับลุง
7 ห้องครับ
7 ห้องครับ พร้อมใช้ทุกห้องแล้วเนาะ
ครับแล้วเขาจะได้แยกเป็นห้องหญิงห้องชายเขาจะแยกว่าแยกนะ
อ๋อยังไม่ได้แย กประเภทนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำพร้อมใช้ ส่วนด้านหลังนู่นล่ะ
ก็พรุ่งนี้ครับมื้ออื่นนี่เริ่ม
ลงมือเห็ด
ก็มื้ออื่นโครงการสอง
โครงการ2
บัดนี้เขาก็มีสัจจะที่เขาบอกกับเพิ่นไว้แล้วว่าเขาเฮ็ดของนี้เสร็จเขายังกลับบ้านได้รักษานี่นะ
อ๋อครับ
เรามีเรียบร้อยแล้วเสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว
คือตอนนี้ลุงอยากกลับบ้านบ่
บ่ครับบ่อยากกลับแล้วครับความมีงานข้างในอยู่ตัวเขาคือมันได้รักษาสัจจะตัวนี้ไว้ได้นะก่อนตัวนึงแล้ว
เออ เออ อ่า ครับ
ตัวสองเขาได้รักษาสัจจะของเพิ่นเด้แต่เขาลั่นได้แล้ว
ครับ อันที่สองแต่ก็ลงมือแล้วเนาะก่อแล้ว นะ
นี่สูงตัวแรก
ก่อแล้ว อันนี้ห้องน้ำพร้อมใช้นะครับนี่ ลุงอำนาจ เดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อนผมจะเดินไปด้านหลังนู่นไปไหมลุงอำนาจเดินไปทางนู้นไหม
ไปก็ได้
ไป
ไปได้ไป
เดี๋ยวจะพาลุงอำนาจเดินไปที่นู่นนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรคฤหาสน์ลุงอำนาจครับ
คฤหาสน์หลังสอง
เดี๋ยวเราเอารองเท้าก่อนนะครับ
ระหว่างแฟนเจ้าที่นะครับ
เนี่ย แม่ควากับ ช่างเป็นแฟนกัน จะพากันไปเที่ยวไสก่อนครับลุง
ไปซื้อของธุระข้าวเดียวแม่กฐิน
ไปซื้อของ
แม่กฐิน
ครับไปกาฬสินธุ์พุ่นบ่
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ นี่ครับ นี่ไป ลุงอำนาจจะพาไปดูอันนี้ลานจอดรถนี่เรียบร้อยแล้วเนาะลุง
ยังครับยัง
ยังไม่เรียบร้อยดี
ต้องอัด
ยังไม่ได้อัด บทให้แน่นนะครับ
ครับเขตอัดบทให้แน่นก่อน
แต่ว่าดินนี่ไม่ถมเพิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่เพิ่ม
ครับ นี่ลานจอดรถนะครับกว้างขวาง
จะพาเข้าโครงการสองแล้วรอบนี้
จอดได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูโครงการ2ของ ลุงอำนาจนะครับ ที่จะทำห้องน้ำใหม่ นี่ดูลานจอดรถก่อนนะครับดินนี่ไม่ถมเพิ่มแล้วเนาะ มีแต่อัดบทให้แน่นแล้วก็จอดได้เลยนะครับวันที่25นะครับ นี่ครับสะดวกสบาย พร้อมแล้วนะครับ พร้อมต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อที่ จะเดินทางมา ร่วมบุญมหากุศล ทอดกฐินที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ในวันที่25พฤศจิกายน 2566เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ห้องน้ำแห่งใหม่นะครับ นี่
แดดร้อน
มาดูที่หลับที่นอนของ ลุงอำนาจนะครับอยู่ใกล้กับตรงนี้เลยเห็นไหมครับนี่
โลกมากนะ
<laughs> อยู่ใกล้กับ เมนเลย
ว่าเริ่มเก็บของเขามาไว้เลย
เนาะ
เก็บของเขาไว้
กลางค่ำกลางคืนนี่มีใครออกมาเล่นด้วยไหมลุง
มันก็จิกๆนิดๆหน่อยๆล่ะ
มาหยอกอยู่ใช่ไหม
มันก็ได้เราใจเพราะเขาไม่
<laughs> ลุงอำนาจจะนอนอยู่นี่คนเดียวนะครับนี่ คือที่ สร้างห้องน้ำแห่งใหม่ครับ อุปกรณ์พร้อม ทุกอย่างพร้อมนะครับ รอแต่คนลงมือทำให้เสร็จ คาดว่าอีก1 เดือนเสร็จไหมลุง
น่าจะติดว่าตัวมันไม่อยากเป็นเกาดิ
อ๋อครับมันไม่ยากเหมือนเดิม
ตัวนั้นมันมีบันไดเด้แบบอยู่ในห้องได้ปรับปรุงหลายอย่าง
โอ้อันนี้ไม่มีบันได
นี่บันไดเขา
มีแต่เทพื้นแค่นี้หนึ่ง
เทพื้นแต่ตัวนั้นเขาก็ก่อแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
มีลูกปลาปีนกกระชับมันก็แล้ว
ครับอันนี้แค่ไม่นานนะครับอันนี้ นี่ครับอันนี้ก็ลุง
ก่อของมาเบิดแล้ว
เฮ็ดอยู่นี่บ่มื้อนี่
บ่ครับมันไปคนละ
ไปเฮ็ดอยู่พุ่น
ครับมื้อนี้เฮ็ดแบบสบายมื้อนี้
อ๋อมาเอาของ อ๋อ
ไปทำความสะอาดที่พุ่นครับ
อ๋อ
มื้อนี้เฮ็ดแบบสบายจังไหม
ทำแบบสบายสบาย
อยู่
นี่
กันแบบพี่แบบน้องบ่มีหัวหน้าบ่มีหยัง
บ่มีหัวหน้าบ่มีลูกน้อง
ครับ สบายเลย
ที่วัดป่าอรุณธรรมห้องน้ำแห่งใหม่นะครับ อยู่ทางลานจอดรถกว้างๆ10 ไร่ครับนี่ อ้าวพระที่ไหนมาอยู่นี่
คฤหาสน์เห็นบ่
<laughs> คฤหาสน์นะ นี่ คฤหาสน์ของ ลุงอำนาจนะครับ มองมานึกว่ามีพระอยู่ในนี้ สีเหลือง ทั้งมุ้งทั้งที่นอนเลย นี่แหละเตียงนี่ ใหญ่มากครับนี่
ลักษณะนี้ของเฮาสิบ่ดูดง่าย
ครับ
ฝาเอาฝาโลงเนี่ยมันเป็นร่องมัน
โอ้นี่ฝาโลง
เฮ็ดเป็นประโยชน์
ครับ
คนตายไปก็ได้บุญเดียวทิ่มซื่อ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเอาไว้
นี่สถานที่แห่งใหม่ ห้องน้ำ7 ห้องนะครับเนาะ
ครับ7 ห้อง
1 2 3 4 5 6 7 7 ห้องครับ7 ห้องกว้าง ร่มดีเนาะร่มรื่นเย็นดีเนาะตรงที่ลุงอำนาจอยู่เนี่ยมันมีต้นไม้ไม้แดงสอง ครับ ขอบคุณลุงอำนาจมากๆนะครับ ที่พามาชม ห้องน้ำใหม่แล้วก็คฤหาสน์ของลุงอำนาจครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ก๊อกก๊อกนิวก็พามาดูความคืบหน้า ของ การปรับปรุงวัดป่าอรุณธรรมในช่วงที่หลวงพ่องดรับลูกศิษย์เข้ากราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เรียบร้อยไป 90% แล้วเนาะ ทั้งห้องน้ำนี่100%แล้วเหลือ ครับเหลือแค่ถมดินนี่ก็คือแค่ปรับให้มันแน่น พร้อมที่จะจอดรถได้แค่นั้นเองขอบคุณมากๆครับ